สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U16 ชิงแชมป์เอเชียปี 2025 ก็เดินทางมาถึงวันที่ 2 ครับของการแข่งขันในรายการนี้ซึ่งสรุปผลการแข่งขันเมื่อวานนี้ทุกคู่แอดมินเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับมาดูกันเลย คู่ระหว่าง จอร์แดนกับเลบานอน จอร์แดนก็ต้องเป็นฝ่ายชนะเลบานอนนะครับเนื่องจากว่าเลบานอนเนี่ยถอนตัวไปแล้วก็อิหร่านกับซาอุดิอาระเบียอิหร่านก็ต้องเป็นฝ่ายชนะครับเพราะว่าซาอุดิอาระเบียถอนตัวไป แล้วก็คู่แบบสุดมันหลุดโลกเลยครับก็คือจีนเจอกับเกาหลีใต้ครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดมันจริงๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นฝ่ายจีนนะสามารถที่จะเฉือนเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้3-2 เซต โอ้โหแล้วก็สกอร์นี่ในช่วงของเซตที่5นี่ชนะกันแค่15-13 เท่านั้นนะถือว่าเป็นการชนะที่แบบว่าฉิวเฉียดจริงๆก็ จีนก็เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ก่อนนะครับ แล้วก็คู่ต่อมาไต้หวันกับอินเดีย ไต้หวันเนี่ย ชนะอินเดียเพราะว่าอินเดียมาแข่งไม่ทันนะฮะ แล้วก็คาซัคสถานเจอกับกาตาร์ผลการแข่งขันก็คาซัคสถานเอาชนะกาตาร์ไปได้3-0 เซต สกอร์ก็จะเป็น 25-8 25-8 แล้วก็ 25-5 แล้วก็คู่ระหว่างทีมชาติไทยเจอกับออสเตรเลียผลการแข่งขันไทยสามารถเอาชนะออสเตรเลียไปได้3-0 เซตสกอร์ 25-12 25-10 แล้วก็ 25-11 ถือว่าเป็นชัยชนะที่ขาดลอยมากนะครับแล้วก็คู่ต่อมาอุซเบกิสถานแพ้ฮ่องกงไป1-3 เซต สกอร์ 16-25 25-22 21-25 แล้วก็ 18-25 แล้วก็คู่ต่อมาคือญี่ปุ่นเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้3-1 เซตสกอร์ 25-17 21-25 25-16 แล้วก็ 25-20 นะครับก็เป็นชัยชนะที่ค่อนข้างที่จะปาดเหงื่อนิดหน่อยนะสำหรับทางด้านญี่ปุ่นเพราะว่าในเซตแรกเนี่ยญี่ปุ่นเป็นฝ่ายแพ้ให้กับฟิลิปปินส์ไปก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับ3เซตรวดเลยญี่ปุ่นนะครับสามารถเอาชนะ ฟิลิปปินส์ได้แบบ ขาดลอยเลยนะครับนี่เป็นรายละเอียดนะ ทีนี้โปรแกรมการแข่งขันในวันนี้ครับ สำหรับการแข่งขันในวันนี้ 2 พฤศจิกายน 2568 ถ้าเป็นคู่ระหว่างอุซเบย์เจอกับเลบานอนแล้วก็ญี่ปุ่นเจอกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็คือปรับเป็นญี่ปุ่นชนะแล้วก็เป็นอุซเบย์ชนะไปเลยนะครับเนื่องจากว่าเลบานอนกับซาอุดิอาระเบียถอนตัวจากการแข่งขันครั้งนี้ ทีนี้นะครับเวลา 13 นาฬิกาของประเทศจอร์แดนนะฮะ คาซัคสถานเจอกับเกาหลีใต้แล้วก็อีกคู่หนึ่งคือไทยเจอกับอินเดีย นับไปประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเวลาที่จอร์แดนเนี่ยห่างจากไทย 4 ชั่วโมงนะ ก็จะเป็น 13 14 15 16 17 นาฬิกานะครับ ก็คือ 5 โมงเย็นของประเทศไทยนั่นเองนะ ก็มาติดตามชมเชียร์กันถามว่า อินเดียถอนตัวหรือยังตามที่มีได้เช็คแล้วนะครับ คืออินเดียเนี่ย มาทันวันแข่งขันกับไทย แต่ว่าไม่ทันการแข่งขันกับทางด้านไต้หวันก็เลยถูกปรับแพ้ไปนะ เพราะฉะนั้นอินเดียก็ถือว่ามีสปิริตที่มาร่วมแข่ง แต่ว่านะครับก็ยังมีการมาแข่งขันอยู่ เพราะฉะนั้นไทยเราก็จะเจอกับอินเดียในเวลา 17 นาฬิกาของวันนี้มาติดตามชมเชียร์กันแอดมินจะแปะลิงก์การถ่ายทอดสดเอาไว้ให้เหมือนเช่นเคยนะฮะแล้วก็คู่ต่อไปก็จะเป็นจีนเจอกับกาตาร์เวลา 15:30 น.ของเวลาที่จอร์แดนนะ แล้วก็ไต้หวันเจอกับออสเตรเลียเวลาเดียวกันครับ 15:30 น.จอร์แดนเจอกับฮ่องกงเวลา 18 นาฬิกาอิหร่านเจอกับฟิลิปปินส์เวลา 18 นาฬิกาบวกไปอีก 4 ชั่วโมงนะครับก็จะเป็นเวลาตามประเทศไทยกำหนดนั่นเองนะ ทีนี้ในแต่ละกลุ่มนะครับของ U16 ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีลุ้น qualify เป็น U17 ชิงแชมป์โลกปี 2026 กันต่อไปนะครับ ในกลุ่ม A เนี่ยจะมีเจ้าภาพจอร์แดนนะมีอุซเบกิสถานแล้วก็มีฮ่องกงมีเลบานอนเนี่ยถูกถอนสิทธิ์ไปนะแล้วก็กลุ่ม B จะมีญี่ปุ่น อิหร่าน ฟิลิปปินส์แล้วก็มีซาอุดิอาระเบียแล้วก็ถอนตัวไป ส่วนกลุ่ม C จะมีจีน คาซัคสถาน กาตาร์แล้วก็เกาหลีใต้ ส่วนกลุ่ม D จะมีไต้หวันไทย ออสเตรเลีย แล้วก็อินเดียเพิ่งมานะ ก็ถ้าเกิดว่าจะไขว้สายแข่งขันกันในรอบที่ลึกขึ้นก็จะเป็นกลุ่ม B กับกลุ่ม D เนี่ยไขว้กันนะเราเจอญี่ปุ่นแน่นอนนะ นี่ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับ ทีนี้ ในเมื่อวานนี้นะครับที่แข่งขันเจอกับออสเตรเลีย น้องๆ U16 ทีมชาติไทยเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่เอาชนะไป 3-0 เซต สกอร์ค่อนข้างห่างนะครับ แค่ 25-12 25-10 แล้วก็ 25-11 เท่านั้นนะ ก็คือชนะแบบครึ่งต่อครึ่งเลยในแต่ละเซตนะครับ ก็น้องๆนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างมีความสูงที่ดีมากๆเลยแอดมินดูแล้วนะครับ รูปร่างค่อนข้างดีความสูงค่อนข้างดีด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อาจจะยังไม่ได้เจอทีมแกร่ง ก็คือยังไม่รู้ว่าจุดข้อผิดพลาดเนี่ยมันเยอะตรงไหนบ้างหรือเปล่านะ ทั้งนี้นะครับถามว่ามีข้อโดดเด่นอย่างไร น้องเอมานูเอลเนี่ยนะครับเป็นบีหลังที่ค่อนข้างสูง 189 เซนแล้วก็ตีค่อนข้างหนักด้วย แต่ว่าถ้าเจอบล็อกจีนบล็อกญี่ปุ่นอันนี้แอดมินก็ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงก็ต้องมาดูกันต่อ ส่วนคนอื่นนะครับ น้องๆเล่นได้ดีที่เป็นกัปตันทีมนี่ก็ ถึงจะไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าค่อนข้างตีบอลฉลาดมากเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกมรับเราค่อนข้างดี ลิฟของไทยเรารุ่น U16 แอดมินก็มองว่าทำได้ดีนะส่วนมือเซตแอดมินชมนะครับมือเซตนี่น่าจับตามองมากเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเซตน้ำหนักค่อนข้างดีให้กับมือตีมากๆเลย ก็มาชมเชียร์น้องๆกันซึ่งน้องๆนะครับทำแต้ม แมตช์ที่เจอกับทางด้านออสเตรเลียไปเนี่ยนะครับก็จำแนกเป็นรายบุคคล หัวเสาเบอร์5นะครับน้องทำไป8แต้มนะ น้อง พิชยาดานะครับแล้วก็จะมีน้องพิมนารีนี่เป็นมือเซตนะครับทำไป5แต้ม ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับมือเซตที่ทำแต้มได้เนี่ยนะแล้วก็น้องเอมานูเอลเบอร์7นะครับบีหลังทำไป11แต้ม น้องปภานันบอลเร็วทำไป1แต้มน้องธัญรัตน์บอลเร็วทำไป2แต้มน้องอุมาริน บีหลังทำไป5แต้มน้องชยนุช เป็นกัปตันทีมด้วยนะครับ ตำแหน่งหัวเสาทำไป13แต้ม แล้วก็น้องณทชาเบอร์42ตำแหน่งหัวเสาทำไป5แต้มน้องกันนิกาเบอร์55ตำแหน่งบอลเร็วทำไป5แต้มแล้วก็น้อง จามิกรตำแหน่งหัวเสาเบอร์66ทำไป1แต้มนี่คือคะแนนที่น้องๆทำกันได้นะครับถือว่าเก่งมากๆเลยก็มาเอาใจช่วยมาเชียร์กันนะครับมาดูฟอร์มของเด็กๆกันนะครับซึ่งแอดมินก็มองว่าหลายคนนะ มีโอกาสเสริมทัพความแข็งแกร่งของ รุ่น U ต่อๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นไล่ไปตั้งแต่ U17 นะถึง U21 แล้วก็ในโอกาสหน้าก็จะเป็นในเรื่องของการคัดตัวเข้าสู่ชุดใหญ่ต่อไปมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆกันนะครับ ทีนี้ไทยเจอกับอินเดียวันนี้เป็นยังไงบ้างแอดมินเอาความสูงมาเทียบให้ดูนะก็ต้องบอกชัดเจนว่าอินเดียเนี่ยค่อนข้างเตี้ยกว่าเราพอสมควรเลยนะครับคือเราเทียบความสูงแล้วนะอินเดียนี่เป็นรองเราระดับหนึ่งเลย อย่างเช่นตำแหน่งเซตเตอร์นะครับมี2คนเนี่ยสูง168เซนแล้วก็167เซนของอินเดียนะแล้วก็หัวเสาเนี่ยนะครับมี167เซนมี175มี166มี175ตำแหน่งบอลเร็วมี175 176แล้วก็172ตำแหน่งบีหลังเนี่ยจะมีสูง176 174ลิฟสูง164ไม่สูงถึง180สักคนเลยนะสำหรับอินเดียเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับความสูงน้องๆ U16 ทีมชาติไทยของเราเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นรองเราระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเอาแค่น้องเอมานูเอลนะเบอร์7บีหลังเราสูง189เซนแล้วก็ยังมีน้องอุมารินสูง180เซนเป็นบีหลังด้วยนะครับตำแหน่งบอลเร็วเนี่ยครับเจอน้องกนิกาเข้าไปครับเบอร์55สูงถึง186แล้วก็มีน้องจามิกรนะครับตำแหน่งหัวเสา สูง 183 อีกนะฮะโอ้ถือว่าสูงเยอะเลยนะครับสำหรับเด็กไทย แล้วก็ยังมีเกือบ180นะ178เนี่ยก็จะมีน้องปภานันท์แล้วก็น้องธัญรัตน์อีกนะครับเป็นตำแหน่งบอลเร็วหมดเลย คือบอลเร็วเราเนี่ยความสูงค่อนข้างโดดเด่น รับรองว่าเรามีบล็อกที่ค่อนข้างสูงแน่นอน ส่วนตำแหน่งบีหลังเรานะครับ ก็สามารถตบได้ค่อนข้างดี และที่สำคัญถ้าตี3เมตรนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะฮะอย่างน้องเอมานูเอลเนี่ยแอดมินดูแล้วนะครับ เป็นการตบที่ค่อนข้างแรงด้วยนะ แล้วก็ความคล่องตัวเนี่ยถือว่าดีระดับหนึ่งนะครับ ถึงจะสูงพอสมควรแต่ว่าก็ยังมีความคล่องตัวอยู่ในตัวนะ อ่ะนี่คือความสูงที่เทียบให้ดูนะครับ ก็จะได้ดูชัดเจนว่าเราเป็นรองเป็นต่ออย่างไรบ้าง คือแท็กติกการเล่นเอาตรงๆเลยนะ แท็กติกการเล่นวอลเลย์บอลของไทยเราเนี่ยนะครับเหนือกว่าอินเดียแน่นอน และที่สำคัญนะฮะในเรื่องของความสูงเราเหนือกว่านะ ทั้งนี้นะครับอินเดียเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นในลักษณะที่เป็นเกมรับที่เหนียว เท่าที่แอดมินเคยดูมานะ แล้วก็ถามว่าอย่างอื่นเป็นยังไง เป็นบอลโครงสร้างนะครับ อาจจะไม่ได้ดู โอเคสักเท่าไหร่แหละ ถ้าสมมุติว่าจะเล่นแบบเอาชนะหรือว่าเอารางวัลอะไรจริงๆอ่ะ แต่ทั้งนี้ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าอินเดียเขาก็ต้องเตรียมทีมมาสู้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดเรามาติดตามชมเชียร์กัน ก็วันนี้นะครับ 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ไทยเจอกับอินเดียนะครับ มาติดตามชมเชียร์น้องๆกัน ตอนนี้เก็บไปแล้ว 3 แต้มนะ ในกลุ่ม D นะครับ ซึ่ง กลุ่ม D เราเนี่ย ก็จะต้องไปไขว้กับสาย B ไต้หวันก็เก็บไปแล้ว 3 แต้มนะครับ คือเราก็จะต้องเจอปะทะกับไต้หวันในแมตช์สุดท้ายของรอบแรก แล้วก็ มาชิงแชมป์กลุ่มว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มรองแชมป์กลุ่ม ซึ่งจะต้องไปไขว้กับสาย B ต่อไปนั่นเองนะครับ นี่เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมมาติดตามกันได้ใหม่ครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ